เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ติดตั้งโซล่าEco ที่บ้านสำโรงนะครับอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตัวนี้เป็นโซล่าEco สี่พัน วัตต์ นะครับ แบตเตอรี่เจลลูกยาวร้อยแอมป์สองลูก พร้อมขาตั้ง นะครับ แผงควบคุมชาร์จ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงไม่มีแดดนะครับ แบตเตอรี่ชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ ใช้แผง mono half cell แผงโวลต์ต่ำนะครับ แอมป์สูงนะครับ อันนี้เป็นฝั่งชุดไฟ ดี ซี นะครับ สองหลอด นะครับ เบรกเกอร์ แผงโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่หนึ่งแบตเตอรี่สองนะครับ สามารถเพิ่มแผง เพิ่มแบตเตอรี่ได้ในภายหลังนะครับ อินเวอร์เตอร์สวิตช์สามโหมดนะครับ โหมดศูนย์โหมดหนึ่ง โหมดสองนี่เป็นโหมดเครื่องมือช่างนะครับ เผื่อลูกค้าอยากจะใช้งาน เชื่อมเหล็กนะครับ ต่อโครงหลังคานิดหน่อยนะครับ เปิดมาโหมดนี้สามารถใช้งานได้ นะครับ เดินท่อร้อยสายนี่นะครับ ไฟนะครับผ่าน แผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะครับ ทิศทาง หันไปทางทิศใต้พอดีเลยนะครับ ตกนะครับ ฝั่งนี้ออก นี่นะครับ ตู้คอน sumer ติดตั้งไว้ภายในบ้านนะครับ เบรกเกอร์สองลูกย่อย ไฟกลางบ้าน นะครับ ไฟหลังบ้านนะครับ เป็นหลอดยาว นี่นะครับ พร้อม กันดูด นี่นะครับ ระบบติดตั้งมาตรฐานปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน นี่นะครับ ไฟในห้องนอน นี่นะครับ ไฟในห้องนอนใช้เป็นหลอดสั้น แอล อี ดี นะครับ อุปกรณ์ที่ลูกค้าเตรียมไว้แล้วมีตู้เย็นนะครับ คิวโตชิบ้า ตู้เก่า พัดลม สิบหก นิ้วนะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ ทีวีใหม่แกะกล่อง อันนี้ยังไม่ได้ติดตั้ง นะครับกำลังเซตระบบให้ลูกค้า สนใจสอบถามได้ครับ ณัฐ โซล่าเซลล์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด สาม ครับ